สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะนำเสนอวิธีเลี้ยงบอนสีต้นเล็กๆที่มือใหม่ ไปเอฟบอนสีมาแล้วได้ต้นเล็กๆได้ลูกมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วไม่รู้จะจัดการยังไงป้าสุจะบอกว่ามาถึงเราแกะอะไรเสร็จเราก็เอามาแช่น้ำไว้สัก6 ชั่วโมงนะคะแช่ไว้ก่อนโดยยังไม่ต้องครอบแก้ว แต่พอ เอานำเขาขึ้นมาจากน้ำก็ใช้เนี่ยค่ะ แก้วน้ำดื่ม แล้วก็ตัด แล้วก็มาครอบไว้แบบนี้ค่ะป้าสุก็จะใช้วิธีแก้ปัญหาวิธีนี้เนื่องจาก ป้าสุโรงเรือนเต็ม แล้วก็ไม่รู้จะวางตรงไหนบ้างก็เลยใช้แก้วครอบแบบนี้ค่ะเพราะว่า ในโรงเรือนนี้เต็มไปหมดแล้ว แล้วก็วางในแดดรำไร นะคะเขาก็จะอยู่ได้ต้นนี้ป้าสุครอบไว้ตั้งแต่เขาเล็กๆนี่เลยค่ะพอแกะออกมา เขาก็จะ สะพรั่งแบบนี้นะคะ ต้นนี้หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนค่ะ ซึ่งป้าสุไม่ได้เอาออกสักทีหนึ่ง เขาก็เลยโตขนาดนี้ซึ่ง เรายกออกแล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ให้เขาชินอากาศภายนอกแล้วเราก็เริ่มเปลี่ยนกระถางให้เขาต้นนี้นายทองเหม็นค่ะ ป้าสุก็ครอบไว้ตั้งแต่เขาเล็กๆนะคะ นายทองเหม็นเช่นกันเขาก็สดชื่นเห็นไหมคะ เขาก็สดชื่นไม่มีปัญหาอะไรอันนี้ชายชนค่ะ ซึ่ง เวลาเราผ่าเราได้เยอะๆเราไม่รู้จะใส่โรงเรือนได้ยังไงไหวใช่ไหมคะเอาวางไว้ข้างนอกเลยไม่ต้องใส่โรงเรือนแล้วก็ใช้แก้วครอบแบบนี้ เขาก็จะเจริญเติบโตได้ ซึ่ง มือใหม่เนี่ยบางครั้ง รับจาก ผู้ที่ขายไปแล้วซึ่งคนที่เขาขายเนี่ย เขาเลี้ยงในโรงเรือนเมื่อเราเอาไปปุ๊บเราไปวางไว้กลางแจ้ง ก็จะทำให้เขาตายได้แล้วก็ยังไม่มีหัวเขาจะ เป็นชิ้นผ่าแค่นั้นเองใช่ไหมคะ ก็จะไม่สามารถจะอยู่ได้นี่ค่ะป้าสุก็จะครอบไว้ก่อนถ้าเดี๋ยวมีเวลาแล้วค่อยจะ ให้เปลี่ยนกระถางให้เขา เขาก็โตมากแล้วป้าสุครอบตั้งแต่เล็กๆเขาก็สดชื่นดี จะแก้ปัญหาโรงเรือนเต็มไปได้แล้วก็ มือใหม่บางทีจะอธิบายว่าใส่ตะกร้าคลุมถุงอะไรเงี้ยเขาก็จะทำไม่ค่อยได้ ดูความแตกต่างนะคะอันนี้ป้าสุเอาไว้ใต้โคนต้นไม้ความแตกต่างของเขาต้นไหนที่ป้าสุครอบเนี่ยเขาจะดูสดชื่นดู เรียกว่าถูกปกป้องไว้นะคะ กับต้นที่ไม่ได้ครอบเห็นไหมคะเนี่ย ดูแล้วเขาไม่ค่อยโตแล้วก็แตกต่างกัน ดูต้นนี้ที่ครอบไว้สิคะเนี่ย วางไว้ในที่เดียวกัน ก็ดูสดชื่นดูดีกว่ากันเลยใช่ไหมคะกับต้นที่อยู่ภายนอกให้ เติบโตเองซึ่งเขาก็ยังเล็กเกินไปเนื่องจากเขาออกจากตู้อบมา จากชิ้นผ่าที่จากตู้อบอย่างเงี้ยดูสิคะเนี่ยเขาก็จะแกนๆเขาก็จะไม่ค่อยโตแต่ถ้าเราครอบเขาไว้เราเป็นการช่วยอบเขาไปอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะเขาก็จะสวยใช่ไหมคะ ซึ่งไม่ต้องแช่น้ำขนาดนี้นะคะเพราะบังเอิญฝนตกใส่ป้าสุยังไม่ได้เทน้ำทิ้ง นะคะ นี่ค่ะป้าสุก็จะเสนอแบบนี้เป็นวิธีง่ายๆที่ทำเอาไว้แดดรำไรนะคะอย่าให้เขาแดดร้อนเขาก็อยู่ได้ค่ะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชม